สวัสดีค่ะสำหรับท่านผู้เข้ามาชมใหม่ๆนะคะ ติดตามทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ของเราใหม่นะคะทั้งทาง Facebook นะคะ อันนี้คือบ้านดินของก๋านะคะ คนสุรินทร์แต่ไปทำบ้านดินอยู่ชลบุรีนะคะ อันนี้คือหลังที่หนึ่งนะคะ อันนี้เราทำคนเดียวนะคะ เป็นผู้หญิงด้วยนะคะทำคนเดียวตั้งแต่การเทคานเลยนะคะก้อนดินเราก็ทำเองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ยกเว้นนะที่ยกเว้นก็คือหลังคาเนื่องจากเราทำไม่เป็นนะคะเราใช้กระเบื้องร่อนคู่ธรรมดานะคะ เป็นหลังที่เราทดลองทำใหม่ ๆ เลยนะคะ แล้วก็การเดินไฟเราก็ยังทำไม่เป็นนะคะ อันนี้คือเรานะคะทำเพราะเราใจรักใจชอบนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการทำบ้านดินมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็เราทำตอนนี้ปัจจุบันได้ประมาณนะคะ 4-5 หลังแต่ทุบไป1หลังเนื่องจากนะคะ เราต้องขยายบ้านปูนออก เราก็เลยทุบบ้านดินในส่วนที่เคยต่อเติมและก็ทดลองทิ้งเสียหนึ่งช่วงตัวประมาณสักครึ่งหลังนะคะของบ้านปูนค่ะเราต่อเติมเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านดินที่เราทำเองคนเดียวเลยนะคะ ยังไงแล้วก็ติดตามเราไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่เราจะทำคลิปเกี่ยวกับประโยชน์ในการทำบ้านดินธรรมะต่างๆนะคะ เราชอบแนวสไตล์ด้านนี้นะคะ เราจึงนำเสนอในลักษณะสไตล์ในแบบฉบับของเรานะให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการนะคะใช้ชีวิตนะคะปฏิบัติธรรมต่างๆ แล้วก็จะเสนอความรู้นะคะในด้านของธรรมะและบ้านดินนะคะ แล้วก็ชีวิตความเป็นจริงในโลกใบนี้นะคะ ยังไงแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้เราติดตามเราไปเรื่อยๆนะคะ ผู้หญิงคนเดียวที่หนึ่งสมองสองมือนะคะ ทั้งกำลังทรัพย์ของตัวเองนะคะกำลังแขนกำลังกาย แรงกายแรงใจของเราเองในการทำบ้านดินนะคะ แล้วก็ที่ชลบุรีเนี่ยเราอยู่คนเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะ อนาคตไม่ทราบนะคะว่าเราจะไปอยู่จุดตรงไหน แต่ตอนนี้เราจะทำบ้านดินของเราไปเรื่อยๆก่อนด้วยความชอบใจรักนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการทำบ้านดินนะคะ แล้วก็การทำน้ำยาล้างจานต่างๆนะจากธรรมชาติยังไง แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจเราไปตลอดด้วยนะคะ คนสุรินทร์ค่ะ